สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รักเมืองไทยนะครับ กับผมภาณุมาศสุขอัมพรครับ ใครได้ติดตามรักเมืองไทยสัปดาห์ที่แล้วนะครับกำลังสนุกเลยนะครับ เราพูดถึง แนวคิดนะครับของการที่เราจะมี smart city หรือเมืองใหม่นะครับที่ smart นะครับกับรองศาสตราจารย์ดรสิงห์อินทรชูโตนะครับหัวหน้าศูนย์สร้างสรรค์การออกแบบเพื่อสิ่งแวดล้อมคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และยังเป็นหัวหน้าคณะที่ปรึกษาศูนย์วิจัยและนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืนนะครับหรือ ริช นะครับ สวัสดีครับดรสิงห์ครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับอีกครั้งนะครับสนุกอยู่เลย
ครับ ครับ
มาสนุกมามาสนุกกันต่อ เมืองไทย นะครับ จะมีโอกาสเกิด smart city ไหม
โอ้ มีโอกาสสูงครับ เพราะว่าเป็นนโยบายของภาครัฐอยู่แล้วว่าต้องการจะสร้างเมืองใหม่ แล้วก็มีการดำเนินการไปแล้วด้วย ในการจัดการประกวดแข่งขันต่างๆ ว่าใคร เป็น smart city ในรูปแบบไหนให้เสนอกันมา ก็จะมีหลายเมืองนะครับที่ได้รับรางวัลไปแล้วเมื่อปีที่แล้วครับขอนแก่นก็ได้รับรางวัล
รับรางวัล
เชียงใหม่ก็ได้รับรางวัล smart city ไปแล้ว ขอนแก่นก็จะนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับ mobility เกี่ยวกับการเดินทางของและการร่วมจับมือระหว่างรัฐเอกชน ในการระดมทุนในการบริหารจัดการ นิด้าเราจะได้ได้เป็นหนึ่งใน Smart City Projects True Digital Park เป็นหนึ่งใน Smart City Project ได้รางวัล ก็จะมีหลายเท่าที่ผ่านมานั้นแต่ละที่เนี่ยจะเสนอว่าตัวเองเนี่ย smart ยังไง ถ้าถามว่ามันจะเกิดในเมืองไทยไหมเกิด แต่ในขั้นต่อไปจะเกิดลักษณะแบบไหน กำลังอยู่ในขั้นตอนคิด และ ต่อยอดจากองค์ความรู้หรือเมืองเดิมๆที่เคย ได้รางวัลไปแล้วด้วยนะครับถ้าเราเราก็จะมาดูว่าเอ๊ะแล้วเมืองในอนาคตเนี่ยมันต้อง balance เรื่องอะไรอีกจะจะใช่อยู่ไหมในการเน้นพลังงาน เรารู้ดีว่าในอนาคตพลังงานจะขาดแคลน ก็อาจจะเป็นหนึ่งในประเด็นของ Future Smart City หรือว่าเมืองอัจฉริยะในอนาคต แต่ มันจะเปลี่ยนแปลงจากเดิมแน่นอน ผมมีความมั่นใจว่าในในเรื่อง Smart City ของอนาคตเนี่ยถ้าเรามองว่าคือการพัฒนาเมืองใหม่ จากพื้นที่โล่งแจ้งไปเลย Green Field เลยเนี่ย มันจะคิดแบบ Build on infrastructure เดิมอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องสร้างใหม่ขึ้นมาเลย ในพื้นที่ที่ห่างไกลกรุงเทพมหานคร ห่างไกลมหานครทั้งหลายในในเมือง
อืม
เพราะผมคิดว่ามันต้องเริ่มดูแล้วครับว่าอะไรที่เคยเป็นปัญหากรุงเทพ คือไม่ใช่แค่พลังงานแล้วล่ะ ไม่ใช่แค่ขยะ
อืม
ไม่ใช่แค่ความเครียด
อืม
ไม่ใช่แค่น้ำท่วม มีอะไรอีกบ้าง Food Security เป็นเรื่องหนึ่ง คือเรื่องความมั่นคงทางอาหาร กรุงเทพหรือเมืองใหญ่ ๆ ทั้งหลายนะครับ ลองน้ำท่วม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสิ ก็ไม่มีอาหารแล้วนะฮะ ลองเกิดล็อกดาวน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็ไม่ได้กินอะไรแล้ว นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงได้แบบ พอรู้ว่าโอ้ต้องมีการ work from home นะ ก็จะต้องแบบ เรียกว่าอะไรอะไปโกยอาหารมาจาก retail ต่างๆ ร้านค้าต่างๆ เพื่อมาเก็บสะสมไว้ เพราะเราไม่มั่นใจว่าวันพรุ่งนี้จะมีอาหารไหม เราไม่มี food security ในเมือง
อืม พูดนี่
ธุรกิจอีกมากมายต้องมีอีกเยอะเลย
พูดนี่ใช่เลยฮะพูดนี่ใช่เลยครับ
ครับในอนาคตเนี่ยถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยจะมีธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นอีกเยอะ ซึ่งน้องๆ
อืม
คนรุ่นใหม่ หรือนักธุรกิจรุ่นใหม่เนี่ยจะเห็นเลยว่าอ้าไอ้หน่อยเนี่ยต้องมี urban farm ก็จะมีคนลงทุนกับการทำฟาร์มในเมืองเยอะขึ้น
อืม
เป็นตู้คอนเทนเนอร์บ้าง เป็น bubble กล่องบ้าง เป็น packaging เล็กๆบ้าง เป็นโกดังในเมืองบ้าง ก็จะมีหลายหลายวิธีคิดของการทำ urban farm นี่คือ new business ที่เกิดขึ้นเพราะรู้ว่า food มันไม่ secure เลย
อื
ในระบบเมือง
ม
ถ้าเรารู้ scenario เหล่านี้ เราจะรู้ว่าอนาคตที่เป็นธุรกิจที่จะทำให้เขาไปรอดเนี่ยคืออะไรด้วย
อืม
ถ้าเรารู้ว่า pandemic หรือโรคระบาดจะเกิดขึ้นอีก ธุรกิจอะไรบ้าง ที่เขาควรจะทำเดี๋ยวนี้เลย เพราะมันจะเกิดขึ้นอีกแล้ว อีก สิบ ปีที่ผ่านมาเกิดขึ้นมาพันกว่าครั้ง มันจะเกิดขึ้นต่อไป ก็จะมีธุรกิจเหล่านี้ออกมา
อืม
ฉะนั้นการการเข้าใจว่า scenario ที่มันทำให้เมืองใหม่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยจะเห็นภาพของ new business ด้วย
โอ้โหเด็กรุ่น
พร้อมๆกัน
เด็กรุ่นใหม่นี่เก่งจริงผมนับถือจริงๆแล้วแล้ว
ครับ
scenario ที่ว่าเนี่ย
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่าเอา food insecurity เราก็จะเห็นแล้วว่า
อืมเป็นหนึ่งใน scenario
เป็นหนึ่งใน scenario
อืม
แน่ๆ ใน สิบสาม scenario ที่ผมมองไว้ อันต่อมาคือที่ผมคิดว่าที่ปัญหามากคือคนรวยยิ่งรวย
อืม
คนจนก็จะแย่ลง เพราะของแพงขึ้น
ช่องว่าง ช่องว่าง
ใช่
มากขึ้น
ถ้าเมืองใหม่ถ้ามีช่องว่างแบบนี้เนี่ย มันก็จะนำไปสู่เรื่องอาชญากรรมนำไปสู่เรื่องปัญหาสารพัด
อืม
ใครจะอยากย้ายไปอยู่ในเมืองที่มันไม่ปลอดภัย
อืม
ใช้เออไอ้ income disparity ต่างๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างความรวยความจนเนี่ยยิ่งกว้างยิ่งแย่ เมืองใหม่ทำยังไงล่ะ จะให้รวยหมดก็ไม่ได้ เพราะว่าคนรวยก็ต้องการคนที่มาทำงานให้
อืม
จะจ่ายเงินเดือนเป็น สามสี่ แสนทุกคนเมืองก็ไปไม่รอดอยู่ดี แต่ถ้าเกิดมีคนที่เงินเดือนแบบสิบล้านกับเงินเดือน หนึ่งพัน บาท เมืองก็ไปไม่รอดเหมือนกัน
ใช่
แต่มันจะเป็นอย่างนั้นมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราไม่ระวัง
อืม อืมอืม
อ่ามันจะเกิดขึ้นแน่ในในถ้าถ้าเกิดขึ้นเมืองใหม่พังแน่ๆ
อันนี้ดรคิดว่า แนวโน้มไปในทางนั้นแน่นอน
คือเรารู้อยู่แล้วครับทุกว่า แกปมันเริ่มห่างขึ้น เราต้องแก้ในตอนนี้เราสร้างเมืองใหม่ แล้วมันจะมีอะไรครับพอเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยมันจะนำไปสู่เราเรียกว่า urban unrest คือ การประท้วง การ ลงถนนการการ อะไร
ต่อต้าน
ต่อต้านต่างๆทั้งรัฐบาล
อืม อืมเรียกร้องอืม
และเอกชนก็จะโดนไปด้วยพร้อมๆกัน
อืม รัฐบาลและเอกชน
เอาตอนนี้เราก็จะประท้วงกับรัฐบาลเป็นหลักใช่ไหมไม่ไม่ชอบรัฐบาลไม่ชอบก็ อีกหน่อยจะมีประท้วงเพราะว่าไม่ชอบ Big Corporation เพราะ Big Corporation มัน so big มันใหญ่มากซะจนรู้สึกว่า อะไรอะไรก็เขาได้ไปหมด คนจะเริ่มแบบอึดอัดอึดอัด ก็จะกลายเป็น issue ขึ้นมา ฉะนั้น ในเมืองใหม่เราก็ต้องระวังครับว่าถ้าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น แล้วถ้าเกิดเขามาล็อกดาวน์เหมือนในกรุงเทพที่เจอที่ราชประสงค์บ้างแยกปทุมวันบ้างเนี่ย แล้วเมืองมัน paralyze ไปเลยเนี่ยมันไม่ได้ ฉะนั้นการคิดของโลกอนาคตมีทั้ง pandemic ทั้ง urban unrest แล้วก็จะมีทั้งความยากจนที่ห่างกัน แล้วก็จะมีการประท้วงกันบ่อยขึ้น บ่อยมากๆ แน่ๆในอนาคต เมืองใหม่ต้องเตรียมพร้อม มีพื้นที่สำหรับประท้วงเลย
โอ้โห
ล็อกดาวน์ได้เลย
อ๋อเหรอ
มันต้องเตรียมการไม่งั้นมันมันมัน paralyze ทั้งเมือง
อ๋อ ไอเดียคือคือประท้วงกันได้เลยอ๋อ
ไม่ใช่มาลงแยกราชประสงค์แล้วทุกอย่างติดหมด
อ๋อ
ไม่ใช่มาลงแยกปทุมวันแล้วทุกอย่างติดหมด
อ๋อ
ขนส่งก็ไม่ได้ร้านค้าทำอะไรไม่ได้หมดเลย
อืม
ธุรกิจก็รันไม่ได้ แต่ถ้ามีพื้นที่ประท้วงไปเลย สนามหลวงอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ใส่เข้าไปเลยอย่างเงี้ย นี่คือในอดีตมีสนามแบบนั้นให้คนสามารถที่จะใช้
อ่า
ในการทำกิจกรรมกลุ่มใหญ่ได้ เมืองปัจจุบันเราไม่ได้เตรียมไว้ครับ
อืม
เขาก็ลงถนนเนี่ยฮะ
อืม
ก็นำไปสู่ปัญหาเรื่องเชิงเศรษฐกิจตื่นๆตามมา
รัฐบาลเอาไปใช้ได้นะครับให้เขามีพื้นที่ครับประท้วงกันไปเลย
ต้องมีพื้นที่
อืมอืมอืม
ผมมั่นใจว่าเมืองเนี่ยเขาต้องมีพื้นที่เหล่านี้ เพราะไม่งั้นเราเราจะมา
อืม
มาลุ้นว่าเออแยกไหนมันจะรถติดแยกไหนมันจะ
แค่อนุ
กี่เดือน
อนุสาวรีย์อะไรเนี่ยประชาธิปไตยก็รถติดแล้วเออก็
ใช่ เพราะเราไม่ได้เตรียมให้เขา เขาก็ลงถนน
อืม อืม
อ่าอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่สำคัญที่ผมคิดว่าโลกในอนาคต หรือเมืองใหม่ที่ต้องต้องคิดหนักๆเลยคือ ต้องเป็นเมืองที่สร้างคนจริงๆ เพราะในอนาคตเนี่ย คนเราจะสู้ robot ไม่ได้ มันจะไม่แม่นเท่า จำได้ไม่มากเท่า ไม่เร็วเท่า แต่สิ่งที่มนุษย์ทำได้คือ มโนเก่งกว่า
จินตนาการ
จินตนาการเก่งกว่า
ครีเอทีฟ
ใช่ และเมืองจำเป็นต้องสร้างคนกลุ่มนี้ให้ได้
อืม
เป็นหน้าที่ของเมืองใหม่ สิ่งเหล่านี้
นั่นหมายถึงระบบการศึกษาระบบวิธีการทำให้คนรู้จักเอาปัญญา
ผมว่ามันน่าสนใจว่าใช่การศึกษาไหม เพราะ
การเรียนรู้ดีกว่าพูด
การเรียนรู้
อ่าใช้คำว่าการเรียนรู้ดีกว่า
ใช้การเรียนรู้ เพราะบางทีคนเดินบนถนนเนี่ยอาจจะเรียนรู้ไปแล้ว
อืม
มันทำสองอย่าง เช่นในยุโรปเราจะเห็นเลยครับว่าเดินเดินไปเอาเจอ sculpture ประติมากรรม
อืม
วันพฤหัสเย็นไปเข้า museum ฟรี
อืม
ไม่เสียตังค์
อืมอืมอะไรที่
ที่กระตุ้น
กระตุ้นจินตนาการ
เดี๋ยวก็เจอน้ำพุ แกะสลักโดย
อืม อืม
ประติมากรชื่อดัง สิ่งเหล่านี้มันกระตุ้นที่เราได้เห็น หรือมีต้นไม้สวยๆ คนเอ้ยดอกไม้ได้ดูธรรมชาติเลย เราไม่มีครับ กรุงเทพไม่มี เดินไปมีแต่ต้องดูว่าหลุมมันจะมีไหม เดี๋ยวจะตกหลุมไหมนึกไหมฮะ แล้วบางทีเนี่ยทาง sidewalk แคบนิดเดียวอ่ะต้องตะแคงสวนกันเพราะสิ่งเหล่านี้เราถ้าเราถ้าเมืองใหม่เตรียมพร้อมและเข้าใจ scenario แบบนี้ มันจะทำให้คนอาจจะรู้สึกว่าเออ ไปอยู่เมืองใหม่ดีกว่า ชีวิตเขาดีจริงๆ แล้วก็ถ้าเกิดปัญหาขึ้น เราจะไม่ลำบาก เพราะมัน well being และมัน resilient
ต้องมีงานด้วยนะ มีงานที่ทำมีเงินด้วย
ถ้าไม่มีงานก็ไม่มี well being
อืม
ถูกไหมฮะถ้าเราพูดถึงเรื่องสุขภาวะ
ถูก
มันจะมีเรื่องงาน เรื่องสุขภาพ กาย สุขภาพใจ
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
มันจะมีหลาย ๆ ด้านเลยออกมา
อืม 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 อืม
ถ้าเราต้อง handle ให้ได้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันนำไปสู่ตรงนั้นหรือเปล่า
อืม
คนตกงานยังไงก็มีความสุข
<chuckles> ใช่ใช่
ให้ตายก็ไม่มีความสุข เพราะฉะนั้น
จินตนาการก็ไม่เกิด
ใช่ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่า อ๋อ ถ้าเรา well being เราต้องมีแหล่ง
อ่า
แหล่งทำงานให้เขา
อืม
ให้ครบทุกคน
อืม
ให้อยู่ได้ แล้วก็ไม่ต้องไปอะไรนะ เรียกว่า shark loan <laughs> ใช่ไหมครับ การกู้นอกระบบเนี่ยน่าสงสารมาก เพราะมันอันตรายด้วยอะไรด้วย
อืม อืม ที่พูดมาเนี่ยมันคือปัญหาที่มันเกิดอยู่
ใช่ แล้วถ้าสร้างเมืองใหม่ปัญหานี้ยังอยู่นะ แสดงว่าเราอะยังไม่ได้สร้าง smart city ใส่เข้าไปเหอะเซ็นเซอร์นั่น เครื่องวัดนี่ กล้องนั่น เรดาร์นี่ มันก็ไม่ smart นั้น key สำคัญคือต้องเข้าใจ
นี่
scenario เหล่านี้ แล้วก็เอา Data พวกนี้ครับ มาสร้าง Control Center
เดี๋ยวนะมันเมื่อกี้มันมันหลายหลายอันแล้วยังคงยังไม่หมดมั้งเนี่ยดูแล้ว
ครับ อันนี้คือ สิบสาม ที่ผมมองว่า
สิบสาม
ของประเทศไทยใช่ครับ ที่เรามองว่า
นี่ครบเหรอยังไม่ครบ
ใช่ครับ
เหรอ
ก็จะมีตั้งแต่เรื่อง
อ๋อ
waste overflow ต้องแก้ใช่ไหมครับน้ำน้ำท่วมน้ำแล้งอ๋อน้ำเค็ม
อืม อืม
น้ำเค็มเป็นเป็นเรื่องหนึ่งนี่ของเมืองไทยโดยเฉพาะ ว่าตอนนี้เนี่ยเราไม่มีป่าแล้วที่มีน้ำ น้ำ
น้ำจืด
น้ำตกน้ำจืดที่จะไหลลงมาดันน้ำเค็ม ถ้าน้ำเค็มก็จะค่อยๆค่อยๆดันขึ้น จนตอนนี้ ผมว่าอีกหน่อยนะปลูกข้าวก็ต้องก็ไม่ได้ เดี๋ยวนี้ปลูกต้นไม้ต่างๆเนี่ยแย่เลยครับเพราะน้ำเค็มดันขึ้นไปประมาณ แปดสิบเก้าสิบ กิโลเมตรแล้วอะ จากอ่าวไทยอะดันขึ้นไป
ไปถึงอ่างทองแล้ว
ใช่ครับ
คุณผู้ชมพอจะนึกภาพออกนะเราไม่มีน้ำเหนือเอาพูดง่ายๆน้ำเหนือไหลไหลลงมาเพื่อไล่น้ำ น้ำเค็มน้ำทะเลหนุน
ใช่ มันก็เลยหนุนขึ้นไปเลย
น่า น่ากลัวเนาะ
น่ากลัวเราเราคิดแบบระบบนิเวศพังแล้วมาคิดตอนตอนนี้เนี่ยผมว่าเราเมืองใหม่ต้องคิดให้ออกตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นเราจะไม่ไม่เจอปัญหาแบบที่เราเจอปัจจุบัน
ที่ดร.สิงห์พูดเนี่ยมันมันน่ากลัวมากเพราะดูปีนี้ ฝนตกแป๊บเดียว
ท่วมเลย
แม่สอดเชียงใหม่
ใช่ ใช่เละ แต่น้ำในเขื่อนยังแค่สองเปอร์เซ็นต์เองฮะ
คือ มันยังไปไม่ถึงเหรอ
คือในเขื่อนเนี่ยยังแห้งมันจะแห้งยังไงแต่น้ำจะมาท่วมอยู่ข้างนอก
อ่า อืมอืมอืม
คือผมคิดว่าอันนี้คือสิ่งที่ที่น่ากังวลครับ
อืม
น่ากังวลมากแล้วเราก็มีแนวคิดใหม่เช่นการสร้าง Sponge City คือเมืองที่ดูดซับน้ำไว้ได้ โดยที่ไม่ท่วมแล้วก็ไม่แล้ง ก็จะมีเริ่มเริ่มมีการพัฒนา New Way หรือว่าความคิดใหม่ๆ ที่ทำให้เมืองเนี่ยมัน resilient
สปันเหมือนฟองน้ำ
ใช่เขามองว่าคือ sponge
อ
แต่จริงๆไม่ใช่ฟองน้ำครับคือการตั้งระบบน้ำใต้ดินธนาคารน้ำนู่นนี่นั่นเตรียมการไว้
ืม อืม ธนาคารน้ำใต้ดินอะไรอย่างนั้นอื ม อืม
นี่คือธุรกิจทั้งนั้นนะฮะ
โอ้โห
สิ่งที่ผมพูดเนี่ย
นี่คือเงินทั้งนั้นถ้ารู้จักทำ
คือเงินทั้งนั้นเพราะที่เรารู้แล้วปัญหาอยู่นี่ยังไม่มีคนแก้แล้วต้องสร้างเมืองใหม่ถ้าไม่แก้ ปัญหาก็ยังอยู่ฉะนั้น นี่คือโอกาสของธุรกิจทั้งนั้นเลย
อืม
เราก็ list เลยว่าอาชีพอะไรจะอยู่ในอนาคต
อื
ต้องการอะไรบ้าง
ม นี่ยังไม่พูดถึงเรื่องโรคระบาดเลย
ใช่
อยู่ในนี้เหมือนกันใช่ไหม
เมืองใหม่ต้องเตรียมพร้อมครับผมว่าเมืองใหม่ต้องเตรียมพร้อมกับการล็อกดาวน์
อืม อื
เป็นโซนๆได้ไม่ใช่ล็อกทั้งเมืองนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่เกิดธุรกิจ
ม สมมติ สมมติติ้งต่างว่าพี่เป็นนายกรัฐมนตรีพี่มีอำนาจ แล้วพี่บอกดร.สิงห์ ผมจะทำแบบนี้ในเมืองไทย เท่าไหร่เท่ากัน ควรจะทำที่ไหน
เมืองไหนในประเทศไทยล่ะฮะ
อืมทำกรุงเทพไหมไหวไหม
ถ้าทำกรุงเทพเนี่ยผมคิดว่า ลำบากแล้วครับเพราะว่ามันแน่นมากถ้าทำในกรุงเทพผมคิดว่าเราต้องแก้อย่างหนึ่งถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับถ้ามีอำนาจตรงนั้น คือ de-silo data ของแต่ละกระทรวงทบวงกรมต่างๆแล้วก็สำนักนายกหรือว่าผู้ว่ากทม ต้องมี Control Command Center ที่เห็นสุขภาพของเมืองทั้งหมด รู้ว่าเมืองตอนนี้ใช้พลังงานตรงไหนเยอะตรงไหนน้อย ตรงไหนน้ำท่วมน้ำแล้ง ตรงไหน pollution เยอะ pollution น้อย ตรงไหนมีโรคระบาด ตรงไหนไม่มี แล้วก็รู้ว่าตรงไหนเป็นโซนที่เศรษฐกิจกำลังโตในเมือง ตรงไหนคือโซนที่มีอาชญากรรมเยอะ ถ้าเราเห็นสุขภาพของเมือง เหมือนเราไปหาหมอตรวจสุขภาพ หมอจะบอกว่าหัวใจเราเป็นอย่างนี้นะ ม้ามเป็นอย่างนี้ ตับอย่างนี้ ระบบปัสสาวะอย่างนี้ ถ้าเรารู้ทั้งหมดแล้วเราจะแก้ถูกจุดนะครับ ฉะนั้นผมว่า
มันจะทำได้ยังไง เพราะน่าสนใจมากเลยที่พูดมานี่น่าสนใจ
ทุกคนมี Data กันหมดแล้ว ทุกกระทรวงทบวงกรมมีมี Data หมด มีข้อมูล แต่ข้อมูลมันดันไม่อยู่ที่ที่หน้านายก มันไปอยู่ที่ท่านปลัด ท่านรัฐมนตรี ท่านอธิบดี ท่านจะท่านนายกจะเห็นอะไรทีเป็นภาพในหนึ่งจอเนี่ยในจอใหญ่ๆนะครับ ก็ต้องไปเรียกคนนู้นคนนี้มา พอคนนี้มาอีกคนไม่ว่างมาเอาเรียกคนนั้นมาคนนี้ไม่อยู่ สุดท้ายมันไม่ได้ภาพรวมทันทีนั้นก็ทำ command center
อืม
de-silo ทุกอย่างให้มาอยู่ตรงกลางเพราะผู้บริหารจะเห็นภาพทั้งหมดจะได้ตัดสินใจได้
อันนี้เฉพาะเพื่อดูกรุงเทพนะ ไม่
เมืองใหม่ก็ต้องเป็นแบบนี้
สามารถดูประเทศไทยได้ไหม
มันก็ต้องคิดว่าได้สิครับ ถ้าคิดว่าได้ก็จะเลือก
อืม
issue บาง issue มาว่าในฐานะนายกรัฐมนตรี หรือฐานะผู้ว่าจังหวัดต้องมี Command Center ขนาดไหน อะไรที่จะเหมาะสมกับ position ของผู้ตัดสินใจ
มันเหมือนในหนังไหมเหมือน
จริงๆก็เหมือนในหนังนะ
เหมือนในหนังไหมที่เป็น
จริงๆก็ไม่ไม่ต่างกับขับเครื่องบินเลยไหมฮะ
อืมมัน
ที่ Command Center มันก็ต้องเห็นนะว่า
อืมมีจอเนี่ยเห็นหมดเลย
ใช่เห็นหมดแต่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเป็นกัปตันนั้นนายกก็ต้องเห็นจอที่เกี่ยวข้องกับกับ
อืม อืม มองเห็นเลยอ่ะ
ที่เกี่ยวข้อง
อากาศ อุณหภูมิ มันก็ต้องมีคน analysis หรือว่าใช้
ใช่
เอ ไอ analysis
ถึง อ่า เอ ไอ แต่ก่อนจะถึง เอ ไอมันก็ต้องมีคนทำโปรแกรม
เออ เออใช่
คนก็ต้องมีอยู่แล้วครับตรงนี้
ต้อง train เอ ไอก่อน เดี๋ยวไม่ train เดี๋ยวยุ่งอีก
ใช่ใช่
เออ อ่าฮะ
ใช่
อ่าฮะ
ซึ่งเป็นไปได้
เป็นไปได้
เป็นไปได้
อ่ะถ้าสมมุติจะทำควรจะต้องรีบทำไหมเรื่องนี้ เพื่อแก้
อุ้ย ควรจะเริ่มทำตั้งแต่เมื่อวานนี้ฮะ ไอ้ de-silo เอา Data integrate กันนี่ควรจะทำตั้งแต่เมื่อสิบปีที่แล้ว
อันนี้อันนี้เป็นแนวคิดคำแนะนำนะครับซึ่งผมเห็นด้วยนะ
ถ้าถามว่าควรจะรีบทำไหมทำเลย
เออทำเลยเออ
ต้องทำเลย
อืมใช่
ต้องทำเลย เพราะมันจะใช้เวลาในการแกะในการผสมเนี่ยนานเป็นปี
เพราะตอนนี้ข้อมูลกระจัดกระจายกันอยู่
กระจายกระจายแล้วคนละ format
อืม <laughs> คนละ format ใช่
คนนี้อาจจะแบบ Excel sheet รุ่นนี้นั่นอาจจะเป็น
อืม
แบบใน Word document อันนี้อาจจะเป็น A สารพัด
ใช้เงินมหาศาลไหม นี่พาพามาทางนี้นะ
ก็น่าจะมหาศาลอยู่ครับ แต่ในเมื่อเราจะเสียเงินกับการซื้อของบางสิ่งบางอย่างได้เป็นหมื่นล้าน
อืมอืมอืม
เป็นแสนล้าน ในการกระตุ้นเศรษฐกิจ ก็ใช้อันนี้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจ ก็ใช้เงินไปเลยแสนล้านในการกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ให้ได้ control center นี้มาเพราะคนที่มาสร้างไอ้ system นี้ก็จะได้รับการกระจายเงินไป แต่โดยแลกด้วยองค์ความรู้ด้วย
อืม
skill ด้วยอาชีพ ด้วยอะไรต่างๆถ้าใช้เงินเหมือนกันแต่ผลลัพธ์ออกมาเนี่ย
อืม
คือได้ได้ command center
อย่างนี้พอมี Command Center เรียกว่ากรุงเทพเป็น Smart City ได้ไหมยัง
ก็ได้
เป็นไม่ได้ได้ไหมได้
ก็ได้ครับ ก็เป็น smart city ก็เหมือนที่ขอนแก่นเรียกตัวเองว่าเป็น smart city เพราะว่าเรื่องระบบ ขนส่ง กรุงเทพเป็น smart city ในมุมในมุมนี้
ถ้าสมมติพี่เห็นมี Control Center อย่างนี้เห็น นั่นหมายความพี่สามารถจะแก้ปัญหาเป็น spot spot เป็นจุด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  ได้
ได้ หรือแก้อันนี้มีผลกระทบกับอะไรกับตรงนี้ก็จะเห็น
อืม
ใช้เงินตรงนี้มากไป ไอ้นี่ไม่มีตังค์แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับตรงนี้
อืมอืม
มันก็จะเริ่มเห็นภาพครับ
อืม
เหมือนเราทำ mind map
อืม
mind map ต้องมีโครงอะไรบ้าง
อ่ะเกิดออกรายการนี้แล้วพรุ่งนี้มีคนบอกว่าคุณมาเป็นที่ปรึกษาผมหน่อยพร้อมไหม
เดี๋ยวผมจะให้เอกสารนี้ไปเลย
<laughs> ต่อโอเคที่กรุงเทพควรจะเป็นอย่างนี้นะฮะที่นี่คือกรุงเทพ
ผมว่าวิธีการที่ที่จะเหมาะสำหรับกรุงเทพนะครับคือคือข้อมูลเยอะ แล้วคงจะไปสร้างอะไรมโหฬารมหาศาลในเชิงปรับเปลี่ยนเนี่ยยาก ฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือว่าสิ่งที่จับต้องไม่ได้ก็คือข้อมูล Data ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าข้อมูลหรือ Data เนี่ยมันเป็น สิ่งมูลค่ามากในอนาคต ถ้าเราทำเราก็ฉลาดเองเพราะมีข้อมูลในมือของตัวเอง ผมเลยคิดว่าอันนี้คือสิ่งที่เป็นไปได้ที่สุด ของ กรุงเทพ ที่ผมอยากได้สองอย่างเลย คือ หนึ่ง คือ Command Center ที่ Integrate Data ต้องรีบทำอันที่สองคือทำกรุงเทพเป็น Sandbox
เป็นยังไง
ก็คือว่าเป็นพื้นที่ทดลอง ของ New Technology
เป็นยังไง
เช่น ถ้าต้องการจะใช้โดรนในกรุงเทพ ก็ใช้โดรนในกรุงเทพ ถ้าต้องการจะใช้ ระบบบัสใหม่ ก็ทดลองในกรุงเทพ เพราะคนเยอะ แต่ตอนนี้พอกรุงเทพมันไม่ใช่ sandbox ทุกอย่างต้องไปพิสูจที่อื่นหมด
อ
ไปทดลองที่อื่นืไปนู่นไปนี่
ม
แล้วเอาชัวร์ๆแล้วค่อยมาใช้เนี่ย ผมว่าอันนี้เป็นวิธีที่ไม่ค่อย มันที่ทำให้กรุงเทพพัฒนาช้า ตอนนี้เรามีปัญหาเยอะแยะไปหมดเลย ความเสี่ยงมันต่ำมากเลยครับ ในสายตาผมนะในการทำให้กรุงเทพเป็น sandbox ก็ทดลองในสิ่งที่ความเสี่ยงต่ำก่อนก็ได้ ถ้าโดรนคิดว่าเสี่ยงสูงไปเรื่อง security ก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่น แต่ผมคิดว่าถ้ากรุงเทพเป็น sandbox หรือว่าในตำบลหนึ่งในอำเภอหนึ่งเป็น sandbox เพื่อทดลอง new technology ได้เนี่ย มันทำให้ กรุงเทพเป็นเมืองที่ smart ได้อย่างรวดเร็ว ในผมไปเจอเคสหนึ่งที่โปแลนด์ จำชื่อแบบผมอ่านชื่อเมืองนี้ไม่ออก เขาบอกเขาอยากเป็น smart city แต่โปแลนด์ไม่มีเงิน เพราะโปแลนด์ไม่มีเงินลงทุน เพราะมันต้องใช้เงินมหาศาลเขาทำยังไงทราบไหมฮะ เขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนเมืองนี้ เป็นเมืองทดลอง โดรนของโลก ใครเป็น drone system ที่ดีที่สุด ทดลองที่ที่ประเทศไทยไม่ได้กฎหมายเยอะทุกนี่นี่กฎหมาย มาทดลองที่โปแลนด์ที่นี่ โอ้โห คนที่เขาต้องการทำธุรกิจเรื่องโดรน ที่ดีที่สุดเอาไปถ่ายทอดลงตรงเมืองนั้นนะ แล้วภายในเวลาสั้นนะเขาจะเก่งที่สุดเรื่องโดรนนะ
คือด็อกเอ่อดรสิงห์พูดอย่างนี้จะไม่นึกว่า เรากำลังมีปัญหา นักท่องเที่ยวมาไม่ได้ แล้วมีปัญหาโน่นนี่นั่น เราต้องเอาไอ้เนี่ยเป็นโอกาส
ใช่ เปิดนโยบายเลย ใครทำอะไรที่ไหนไม่ได้ทำที่นี่ได้
อืม อืม
แล้วมาพร้อมเทคโนโลยี
อืม
ที่แพงมาก
อืม
แพงมหาศาล
เหมือนที่ดรบอกว่าใช้ตรงเนี้ยทดลอง เพราะมันค่อนข้างพร้อม คนพร้อม ปัญหาพร้อม
ใช่
ใช่ไหมปัญหามีคนมี
ใช่
ความแออัดมี
ใช่
อะไรมี ก็มามาลองกันเลย
แสดงว่าปัญหาของเราคือเรามีนโยบาย มีพรบ มีกฎหมายต่างๆที่บล็อก ให้เรา smart ถ้าคิดว่ากฎหมายนั้นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้แสดงว่าชัดเจนแล้วล่ะว่าเราสร้างกฎระเบียบมาเพื่อบล็อกให้เราฉลาดขึ้นก็เหมือนกับเราไปมหาลัยดีๆแล้วบอกว่า ไม่อะ ฉันจะไปเรียนเฉพาะตอน สิบโมงครึ่งถึงเที่ยงเท่านั้น แต่ในมหาลัยมีทุกอย่างที่เกิดขึ้นก่อน สิบโมงครึ่งแล้วก็หลังเที่ยง เหมือนเราไปสร้างกฎระเบียบให้ตัวเองเพื่อไม่ให้เรา ได้มากที่สุดที่จะมากได้
คำพูดนี้ดีจังเลย เหมือนเราสร้างกฎมาบล็อกความเจริญของเราเอง มาบล็อกความก้าวหน้าของเราเอง
ใช่ ใช่
อืม
เพราะความกลัวกลัวพลาดกลัวนั่นกลัวนี่
อืม อืม
ผมว่า นี่คือ mentality ที่ทำให้ เราเสียโอกาส
คนรุ่นใหม่รู้สึกอึดอัดไหม
ผมว่าคนรุ่นใหม่อึดอัดมาก
อืม ที่อยากเห็นความ
การที่อยากจะความคิดดีๆทดลองก็ไม่ได้บางทีต้องย้ายสตาร์ทอัพตัวเองไปอยู่สิงคโปร์ไปอยู่ประเทศอื่นเพราะว่าทำประเทศในประเทศไทยไม่ได้
ด้วยกฎ
ด้วยกฎระเบียบ
ด้วยระเบียบ อืม
เสียดาย
อืม มีเยอะใช่ไหมเรื่องนี้
ก็พอสมควรนะ
โอ้โห ด็อกเตอร์นี่มาเรื่องนี้นี่ ฝากคุณผู้ชมหน่อย เวลาหมดพอดีเลย <laughs> พูดได้ นะครับ ฝากสั้นๆ
ผมผมคิดว่าวันที่คุยวันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ดูเหมือนห่างไกลนะครับห่างไกลกับชีวิตประจำวันของคนทั่วไป แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ห่างเลยครับถ้าเราคิดว่าเมืองที่เราต้องการเนี่ยคือเมืองที่เกี่ยวข้องกับสุขภาวะ และเกี่ยวข้องกับการลด ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยถ้าทุกคนคิดว่าปัญหาหนึ่งคือขยะล้นเมืองคือปัญหาของที่ท่านเห็นว่า ใหญ่หลวงนัก ท่านก็ช่วยเรื่องปัญหานั้นถ้าคิดว่าปัญหาคือความเครียดของคนในเมืองท่านก็อาจจะคิด ในการทำธุรกิจเพื่อแก้ปัญหานั้นปัญหาที่เราคุยกันวันนี้คือปัญหาที่ ยังไม่มีคนแก้สำเร็จ ยังไม่มีเทคโนโลยีที่แก้สำเร็จฉะนั้นผมว่าเป็นโอกาสที่ทุกคนที่ทุกท่านฟังอยู่เนี่ยอาจจะเริ่มนำไปคิดครับในการสร้างโอกาสทางธุรกิจในช่วงที่ทุกคนลำบากจากโควิดครับ
โอ้ขอบคุณมาก
ครับ
แล้วพี่อาจจะต้องรบกวนมาอีกเพราะว่า น่าสนใจมีเรื่องที่น่าสนใจอีกเยอะอาจจะเจาะเป็นเรื่องๆนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวดีๆนะครับกับ
ครับ ครับ
แนวคิดนะครับอของหนุ่มคนนี้นะครับซึ่งทุกครั้งที่ผมเชิญมาออกรายการผมก็จะได้อะไรกลับไปทุกครั้งและผมก็เชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงได้เช่นกันนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วจริงๆนะครับผมภาณุมาศสุขอัมพรพร้อมทั้งรองศาสตราจารย์ดรสิงห์อินทรชูโตหัวหน้าศูนย์สร้างสรรค์การออกแบบเพื่อสิ่งแวดล้อมคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และยังเป็นหัวหน้าคณะที่ปรึกษาศูนย์วิจัยและนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืนนะครับหรือที่เรียกกันว่า ริช นะครับรู้จักกันว่า ริช วันนี้ผมและดรสิงห์พร้อมทั้งทีมงานรักเมืองไทยลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ